พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาหาทางสาวเปิดใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กาย้อนหยังพ่อแม่พี่น้องทางน้องเพิ่นจังเปิดใจเนาะก็ย้อนว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็อ่าบ่มีคนเข้ามาโอ้มาลมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ที่เลิกไปกับอ่าแฟนหนุ่มเพิ่นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สามปีกว่าเลยจะเข้าสี่ปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ครองโสดมาสามปีสี่ปีเนาะ ก็เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามทางน้องเพิ่นนี่เด้อถ้าไผเป็นหนุ่มโสดเนาะหรือว่าหนุ่มที่อ่ากำลังวัยอาจสิเข้าสู่อ่าสร้างสาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นนี่ก็อ่ายินดีต้อนรับเนาะ โดยปะพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างก็ไปลุ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย
อืมทางเปิดใจนี่ก็คือทางแม่เจ้านี่ก็ฮู้บ่
รู้
ฮู้เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะก็แล้ว
อืม
โดย เพิ่นก็บ่ว่าหยัง
แต่ลูก
ก็แล้วแต่ลูก มันสิทธิของลูก
อืม
อยู่ที่ว่าถ้าลูกเฮ็ดแล้วสบายใจก็เพิ่นก็บ่ว่าหยัง
อืม โอ้โดย
ว่าการโอ้การดมก็เฮาก็เคยมีประสบการณ์ก็คือเพิ่นบอกนั่นแหละเนาะ ก็ลองลมเบิ่งถ้าผู้ใดอัน
แม่นอยู่
ความคิดตรงกันก็สิได้เป็นแฟนกับเพิ่นเนาะถ้าความคิดบ่ตรงก็
โดย
บ่อยผ่าน <laughs>
<laughs>
นั่นแหละคือว่ามัน
อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเลยเนาะ
มาลุ้นกันเบิ่งเนาะ
โดย
ว่ามันพังใดสิได้มาครองใจเพิ่นเนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักน่าแพงกันเบิดสุขุสุคนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทย หรือทางฝั่งลาวต่างต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อน้องโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคนาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเติมพลังทุกครั้งที่พ่อโคนามาถ่ายคลิปเนาะ โดยก่อนอื่นพ่อโคนาก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พ่อโคนาน้ำในเด้อทุกคนเอ่ยเนาะมื้อนี้กับพ่อโคนาก็เดินทางมาหาทางบ้านของสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้อง ว่าทางน้องเพิ่นนี้โสดแบบใดพ่อแม่พี่น้องก็สิเข้าไปโอ้ไปลมก็เข้าไปถามชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ่ยตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงบ้านของสาวโสดและเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะก็สิเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นปะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องรอซ่าเสียเวลาเว้าไปลามันก็ยาวก็ยืดปืดพุ่มไม้ความเว้าผาดแห้งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดี้
สบายดีเด อเนาะ
สบายดี
อืม
ผู้งามแฮงเนาะ
คนผู้จบผู้
โดย
มื้อนี้เนาะ
งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็มาเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐทุกคนเนาะ
แม่น
โดย
คือว่ายังบ่ทันได้ฮู้ชื่อของเพิ่น
แม่น
แล้วก็สิถามชื่อก่อนชื่อนั่นแหละเนาะ
ชื่อกุกกี้
ชื่อสาวกุกกี้
โดย
อายุจักปี
อืม
ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปด
อืมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีเนาะ
อืม ก็ยังงันถือว่ายัง
สิบเจ็ดห้าสิบแปด
งามอยู่เนาะ
แม่น
แต่ก็
โอ้กำลังงามเนี่ยวะ
ไม่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้นะ
แม่น
บ่ได้ไปไส
อื
อืมได้ลงใส่บาตรด้วยอยู่บ่
ม
บ่ บ่ได้ลง
อืมปกติเจ้าก็อยู่บ้านบ่
ปกติบ่ค่อยอยู่บ้าน
อืมไปใช่นะแต่เธอ
อ่า ไปเรียนอยู่ปากเซ หลังจากเรียนจบแล้วก็หาเวียกเฮ็ดอยู่ปากเซ แล้วก็
อืม
โอ
อ่า ขึ้น้ไปอยู่นครหลวงกำลังได้สองเกือบสามปี
เออ
แล้วพวมลงมา
สาวปากซี
วันนี้ลงมาน่ะลงมาอยู่เลยหรือลงมาเยี่ยมยาม
ก็คิดว่าอยากลงมาอยู่เลย
อ๋อเพราะว่าเรียนจบทำงานก็นั่นแหละเนาะอยากลง
<chuckles>
โดยไปอยู่บ่อนอื่นก็หลายปีแล้ว
มาอยู่เลย
ก็คิดฮอดบ้าน ก็คิดว่าอยากมาอยู่เลย
อืม
โดย อยากมาลองหาค้าหาขายอยู่บ้านลองเบิ่ง
แบบว่าแบบใดทั้งเพื่อนได้หยังก็แบบสะดวกสบายค้าขายอยู่บ่
เออ
อ่า อันนี้เป็นคนที่แบบมักค้าขาย
โอ้
อ๋อค้าขายยังคือในใจอยากขายนะขายเครื่องออนไลน์หรือขายเครื่องแบบใด
เออ อยากเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง
โอ้
อืม
ร้านเสื้อผ้า
ร้านขายเสื้อผ้า
ต้องขายเสื้อผ้าก็ต้องเปิดในเมืองเนาะ
ต้องอยู่ตลาดพุ่นแหละเนาะ
อยู่นี่ก็สิได้คือกันล่ะเนาะ
ก็ ถ้าคิดว่าอยู่นี่ อยู่เรือนเราเอง หน้าเรือนเราแบบนี้ หนึ่งมาเราบ่ได้เสียค่าเช่า เราบ่ได้เสียอิหยัง
แม่นแต่ว่าจัดให้มันดู
มันก็
อืม
ดีสมกับร้านขายเสื้อผ้าเนาะ ก็สิดูดีอยู่
แม่น แต่ถ้าเรามีร้านเป็นของตัวเองมันก็สิโอเค
โดย
อืม
อีกอย่างเรือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจั่งซี้มันก็อยู่ติดหน้าทาง
อืม
อ๋อทิศทางใหญ่ทางอย่าง
โดยโดยโดย
โดย
ก็มีแต่ว่าเฮ็ดแล้วเราก็โปรโมทขายนำออนไลน์นำหยังนำเนาะ
ก็คิดว่าทำเลก็เหมาะแก่การค้าขาย
โดย
อืมแต่ว่าหากตอนนี้น่ะมีแผนการเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังนำหรือว่าจั่งใดหรือว่ายังบ่ทันมีทุนหรือจั่งใด
แม่น มีแผนการเฮ็ดร้าน แต่ว่า ร้านยังบ่พร้อมทุนก็มีพร้อม
โอ้
แบบยังบ่ทันพร้อมหั้นนะ
ทุนก็ยังบ่พร้อมบ่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึงก็ยังบ่ทันยังบ่พร้อมสมบูรณ์แบบเนาะ
อืม
โดย
โดย แล้วคือทางเอื้อยขึ้นไปเฮ็ดเวียกนี่ก็คือเอื้อยได้เฮ็ดเวียกหยัง
อืม
เป็นพนักงานขายของบริษัท
อืมขายของ
อืม
คือแบบขายเกี่ยวกับอิหยัง
บัดนี้
แบบบริษัทแบบเขาเจ้าขายเครื่องส่งออก เครื่องที่นำเข้าจากไทยจั่งซี้
โอ
อืม
แล้วเราเป็นบัญ้ชีให้เขา
เพิ่นก็อยู่ในพื้นภายบัญชีเช็คขันเช็คหนี้อันใดเนาะ
โดยโดย
แม่นเอื้อยเพิ่นก็ไปอยู่โดน
โดย
เพิ่นนั่นแหละเพิ่นจังสิฮู้แบบว่าค้าขาย
เติบเนาะ
<chuckles>
เพิ่นจะมักแบบนั้นเพิ่น
แม่นก็ได้มักไปนะ
เกี่ยวกับภายนี่มาเนาะ
แม่น
มาที่นี่ก็ยังสิถามเขาเรื่อง
โดย
ถามถามเขาเรื่องเลยเนาะวันนี้เป็นอะไรสถานะตอนนี้เรื่องของหัวใจโสดบ่คือจังใด
โสด
โส
อืมโสดสนิทเลยตอนนี้นะ
โดย โสดสนิท
ไปอยู่ทางเวียงทางหยังก็บ่ได้มีบ่ผู้บ่าวแถวนั้นนะ
มันก็ถามว่ามีบ่ก็มีคนเข้ามาลมลม ลมลมหยอกหยอก แต่ก็ยังบ่ทันแบบมีถึงขั้นสิใช้สถานะแฟนกับไผ
อื
โอ
<laughs>
้
มแต่ยังแบบว่ามาหยอกๆยังไงชื่อหางยังบ่ทันได้จริงจังว่าซั่นๆเนาะยังบ่ใช่เนาะ
แม่น แม่น
แล้วก็แบบเคยมีแต่งงานมาก่อนหรือว่าจังใดหรือว่าโสดเลยตอนนี้นะ
โดย เคยแต่งงานมาก่อน มีลูกแล้ว
โอ
มีลูกจักคนเนาะลูก
มีลูกส้องคน
อืมลูกผู้หญิงลูกผู้ชายลูกนะ
อืม
ผู้หญิงหนึ่ง ผู้ชายหนึ่ง
อ๋ออยู่กับแม่ตู้หรืออยู่จะไป
แม่น อยู่กับแม่
โอ้
อ๋อบัดที่นี่นะ
อยู่กับแม่เพิ่น
ตอนนี้กันทางแฟนน่ะเลิกกันแต่โดนนะบ่
เลิกกัน อ่า ตั้งแต่ เกิดลูกคนที่สองได้บ่ฮอดปีก็เลิก
อืมคนที่สองนะได้จักปีแล้วสะ
อืม
เดี๋ยวนี้คนที่สองสามปีปลาย
อื
ก็แสดงว่าเลิกมาสามปีกว่าเนาะอืม
ม แม่น
โดย
ตอนที่ว่าเจ้ามีแฟนนี่เจ้าก็ยังเจ้าก็เฮียนบ่คือจังไดเฮียนอยู่พุ่นบ่
เรียนอยู่ปากเซ หลังจากเรียนจบวิชาชีพแล้วจั่งสร้างครอบครัวอยู่พู้น
อ๋อหากครอบอันแฟนของอันเจ้านี่คนทางพุ่นบ่
โดย
ก็เลยไปมีครอบครัวทางพุ่นก็เลยแบบว่าไปกันบ่รอดเนาะ
แม่น
ก็เลยเอาลูกมาให้ทั้งพ่อแม่ทั้งนี้เลี้ยง
โดย
แล้วก็แบบเพิ่นก็ส่งเสียอยู่ว่าซุมื้อนี่เรื่องลูกเรื่องหยังอะ
ก็ มีบางเทื่อที่ว่า เออ ส่งให้
เพื่อแกเพิ่นก็ส่งให้อยู่ถ้าเพิ่นมีเนาะ
โดย
เพราะว่า
แบบเป็นบางเทื่อเนาะ
แต่หากอันเรื่องสถานะหัวใจกับแม่นี่คือว่าจบถาวร
แม่น
อันคำคุยก็คือว่าคุยกับเรื่องลูกเรื่องหยัง
แม่น ส่วนหลายก็เรื่อง เรื่องลูก สิติดต่อหากันเรื่องลูก
อืมเรื่องคนอย่างอื่นน่ะบ่มีแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็มีครอบครัวใหม่แล้วบ่
บ่
ยังบ่ทันได้มีหักสีไว้น้ำตาลเรียบร้อยทางเจ้านะ
โดย โดย
อืมเดี๋ยวบ่มีโอกาสที่ว่าถ้าเพิ่นกลับมาแบบนี้เจ้าก็สิกลับเข้ามาหาเพิ่นอยู่บ่
ก็ถามว่ากลับบ่ ก็บ่อยากกลับ เพราะว่าใช้เวลาอยู่นำกันมาก็หลายปีแล้ว ถ้าคิดว่าชีวิตคู่มันสิดีขึ้น มันก็คือสิดีขึ้นแล้ว
โอ
อืมว่าที่นี่
้
ก็แม่นความเอื้อยเพิ่นเนาะ
ก็เลยแบบ อันสร้างครอบครัวใหม่ก็สิเอาคนใหม่ไปเลยซะลองเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าสิดีขึ้นกว่าเก่าหรือว่าสิแบบใดกะลองเบิ่งบุญวาสนาเฮาเรื่องนี้กะเนาะ
แม่น
เรื่องเพิ่นโสดนะเพิ่นโสดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้นะสเปคหนุ่มๆที่เพิ่นต้องการในตอนนี้หรือว่าเพิ่นอยากโอ้อยากล้มเนาะ
โดย โดย
แบบอายุเท่าไหร่อะขึ้นไป
ก็ให้อายุหลายกว่าตัวเอง
โอ
อายุหลายกว่าเนาะเ
้
โดย
พราะว่าเพิ่นก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดกับสามสิบขึ้นไปซะเนาะ
สามสิบขึ้นไปเนาะ แม่น
โดย ให้อายุหลายกว่าตัวเอง
อืม
สามสิบห้า
โดย แล้วเอื้อยมีบ่แบบจำกัดว่าเอาฮอดไสหั้นนะอายุเพิ่น
สี่ห้าสิบพู้นแหละ
แต่ยังบอกว่าอันจำกัดอายุสามสิบขึ้นไปน้องพลอย
สามสิบขึ้นไป
โดยสามสิบ
ใหญ่กว่าคน
สามสิบขึ้นไปแล้วเอาแบบห้าสิบหกสิบส่ำนี้บ่
อืม โดยโดย บ่แปดสิบอิหยังก็ได้
ห้าหกสิบกันแล้วลองล้มกันเบิ่งอันนี้นะเนาะ
ก็อยู่ที่คนสองคนลมกันว่าถ้า
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
นิสัยหรือว่าทัศนคติมันไปกันได้ก็โอเค ก็ลมได้
อืมลมได้
อืม
โดย
แล้วบัดที่นี่หนุ่มๆนี่พังไรเจ้าอันอยากคุยอยากลมลองเมืองหลายๆกวนในใจตอนนี้ให้เน้น
ก็บ่จำกัด เพราะว่าก็
บ่จำ
บ่
บ่เคยเปิดใจจักเทื่อก็
โอ
ครั้งแรกเนาะ
อ๋อ
ก็บ่จำกัดว่าต้องลมคนทางใด
้ โดยโดยโดย
อืมฟังใดก็ได้คะแนนมาหักจริงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่จำกัดเรื่องอันประเทศอีกพ่อแม่พี่น้องไงเนาะสิเป็นหนุ่มบางไทยฟังลาวประเทศต่างประเทศก็ได้เนาะ
<laughs>
โดย
ถ้าอยากมาสร้างครอบครัวถ้าขึ้นมาฮักมาแพงแล้วสิเป็นอะไรทางเจ้าก็ สิอยู่น้ำเพิ่นได้หรือว่าสิเอาเพิ่นมาอยู่น้ำเจ้าหรือจังใด
ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก
โอ้
เรื่องสะดวกของทางภายซ้ายเนาะ
โดย
แม่น
บางทีภายซ้ายเพิ่นมีเวียกการงานอยู่พุ่นกะไปไปมามาเนาะ
โดย
แม่นอยู่
ทางสาวโสดเฮากะ ไปเที่ยวหาแน่กับมาพี่แน่เพราะว่าเพิ่นก็มีภาระทั้งนี้ลูกเต้าเนาะ
โดย
โดย
คือลูกเจ้านี่ก็เรียนเบิดแม่นบ่เรียนเดี๋ยวนี้
แม่น
อืม แบบปัจจุบันได้ซะแม่ได้ซะอยู่กับไผซะแม่กะแม่เจ้าก็พอเจ้า
อ่าอยู่กับน้าบ่าวน้าสาว แบบเรือน
ยังครบบ่
แบบเรือนติดกัน พ่อแม่
อ๋อ
พ่อหั้นเสียแล้ว พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เกิดมาได้สองเดือน
อ๋อ อืมแบบเจ้าน่ะเป็นลูกสาวหล่าบ่เดี๋ยวนี้นะ
แล้ว บ่ เป็นลูกกก แล้วแม่ก็เอาผัวใหม่ แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นก็
อืม
อืม
แยกกันแล้ว ตอนนี้ก็มีแต่อยู่กับลูกลูก
แยก อืมอยู่กับลูกๆเนาะ
โอ้
โดย
แล้วก็ทางแม่ก็โสดแต่ว่าหางเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปตอนนี้เนาะอืมได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่ว่าทางครอบครัวของเจ้านะ
โดย มีแต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ด แต่ส่วนหลายกี้กับแม่แม่นบ่ได้เฮ็ดนา
อืม แบบข้าวน้ำซ้ำปลาได้ซะแบบไรซื้อกินได้จังได
โดย ซื้อกิน
ซุมื้อนี้ก็ซื้อกิน
โดย
แต่ไผเป็นเสาหลักของครอบครัวอันซื้อข้าวซื้อน้ำนี่
โอ้สื่อคิด
กี้เอง
ก็มีแต่เจ้าเนาะ
โดย
โอ
เพราะว่าแม่นี่ก็คือรับภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทั้งคนนี่ก็
้
โดย
มีหน้าที่หาเงินเนาะ
โดย
แม่น
มาเลี้ยงลูกมาให้พ่อแม่
แม่น
โดย
ท่านเสมยเนาะหัวก็หัวแน่
อย่าได้หรอกเราอย่าหัว
คือทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยเนาะ เพราะว่าทางแม่นี่ก็เลี้ยงลูกให้ทางเอื้อยนี่ก็ไปหาเงินมาดูแลครอบครัวเนาะ
แม่น โดย
โดย
แม่น
คือได้มาแต่ละเดือนได้หยังนี่ก็ทั้งส่งแน่ได้ไปเช่าห้องบ่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงนี่
บ่ อยู่ในนามของบริษัทเขาเช่าให้พนักงาน
โอ
อืมใคร้แน่สะเนาะ
มันก็เลยว่า เออ ลดค่าใช้จ่ายของเราไปหลาย
อืม
อืม
เจ้าบ่ได้เคยไปไทยบ่
กินยาก เคยไปไทยแต่บ่ช่างสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย มีแต่ว่าข้ามไปหลิ้นแล้วก็กลับ <chuckles>
อืมข้ามไปเที่ยวซื่อเนาะ
อืม
ข้ามไปเที่ยวแล้วก็กลับโดย
ทำไปเที่ยว
แต่บ่เคยไปเฮ็ดเวียกเนาะ
อืม
เคยแต่ไปหลิ้น
โดย เพราะว่าแต่ก่อนตอนยังบ่ทันสร้างครอบครัว ยังเรียน ม. หก ม. เจ็ด แม่ก็อยู่พู้น แม่หาเงินอยู่พู้น ก็
อืม
ช่วงเรียนก็ข้ามไปยามแม่เวลาปิดเทอมเวลาเปิด
โอ
อืม
เรียนแล้วก็กลับมาจั่งซี้
้
แต่ก็บ่ทันได้ข้ามไปเฮ็ดเวียกแบบจริงจังแบบ
โดยโดย
คือเขาไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้นะ
อืม
มีแต่ข้ามไปเที่ยวไปยามพ่อยามแม่แล้วก็กลับจั่งซี้
โดย
อืม
แบบว่าคือสเปคหนุ่มๆนี่ผิวขาวดำเข้มแบบใดเจ้ามักแบบใด
ในส่วนตัวก็มักผู้ชายผิวเข้ม เพราะว่า
อืม
อืม
คิดว่าตัวเองก็ขาวแล้ว
ก็เลยอันอยากได้
<laughs>
<chuckles> แต่
ผิวเข้มเนาะ
ก็
ก็โดย
ผิวขาวก็ลมได้
เข้ม
ก็แบบเออก็
เพราะว่าเลือกบ่ได้
<chuckles>
เลือกบ่ได้เนาะ
ก็แบบ ก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคนลมกัน บางเทื่อเรื่องความเข้าใจกันหลายกว่า มันก็บ่เน้นกับสีผิว
อืม
<chuckles>
แต่ว่านิ่นเป็นพิเศษก็คือว่าอยากได้ผิวเข้มแต่ว่าหากมันถ้าเลือกบ่ได้แต่ว่าร่วมกันเข้าใจแล้วกับผิวใดกับบ่ติเนาะ
อืม
โดย
ขอให้ใจดีไว้ก่อน
แม่น
<laughs> หับที่ครอบครัวขึ้นเป็นได้หรือว่าพร้อมที่จะหักแพงลูกขึ้นเนาะ
แม่น
โดย
โดย
แม่น
เพราะว่าทางขึ้นก็มีลูกสองก็แล้วก็ยังดูดีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
ก็ช่างว่าหนุ่มๆขึ้นอยากมีครอบครัวกับเจ้าแล้วขึ้นอยากมีลูกอีกก็สามารถเอาได้อีกแม่นบ่
แม่น
โดย
ก็ยังเอาได้อยู่เพราะว่ายังอนุยุซ้ำนี่เนาะ
ได้แล้วเพิ่นก็ยังน้อยเนาะอืมน้องก็ยังน้อยอยู่
อืม เพราะว่าถ้าสิสร้างครอบครัวใหม่
อายุประมาณกลางๆเนาะ
แม่นก็ต้องมีลูกใหม่อยู่แล้วเนาะ
เออ
เรื่องสเปกบ่มีเว้ยพี่น้องเอ้ยเรื่องกินเหล้าเมายาหรือว่าจังใดได้สาสาว
ก็บ่มักผู้ชายแบบ
อืม
อารมณ์ร้อน
อืม
ผู้ชายที่แบบเจ้าชู้ก็บ่เอา
อืมมักแบบผู้ชายแบบ
<laughs>
เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใจเย็นๆเว้าอย่างมีเหตุผลเนาะ
แม่น แม่น มักผู้ชายอบอุ่นหลายกว่า
อืม
อืมถ้าสิว่าใจร้อนบึ้มห่วงเกินไปสิก็บ่ได้อีกเนาะ
โดย
แม่น
อืม
อืมคือว่าเพิ่นก็บ่ฮับเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าสิมาฮับเพิ่นก็ต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
ก็ต้องแบบใจเย็นๆค่อยมีเหตุผลร่วมกันเนาะใช้เหตุผลเพราะว่าเป็นต่างคนต่างกะใหญ่แล้วเนาะ
โดย แม่น
แต่หากเคยบ่ลมหนุ่มพังไทย
บ่
ยังบ่เคย
บ่เคยจะเทื่อเนาะ
บ่เคย
ก็สิกำลังสิเปิดใจเนี่ยก็สิลมลองเบิ่งเนาะ
<laughs> โดย
ว่าสิเป็นจังไรอารมณ์ร้อนบ่หนุ่มพังไทยนี่
แม่น ครั้งแรกในชีวิตเลยติ <laughs> หนุ่มไทยเข้ามา
อืม เปิดใจออกไปนี่เพิ่นกะมีแหละเนาะจากหนุ่มไทยจากหนุ่มลาวแหละมันบึ้นแบบนี้เนาะถ้ารับโทรศัพท์เพิ่นเจ้าก็ได้เด่นเฟซเด่นไลน์บ่
อ่า โดย แม่น โดย
โดย หลิ้น
อืมเด่นครบสุดเนาะ
โดย
มีแต่พร้อมแจกร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ทางทีมงานเนาะก็สามารถแจกให้
ก็ ขออนุญาตถามนี่ล่ะตั้งแต่เลิกกับแฟนมาก็ยังบ่มีผู้มาในหัวใจอีกบ่ยังบ่มีบ่
บ่
ยังบ่มีเลยเอ่
<chuckles>
ออย่าว่ามีหนุ่ม
ก็คิดว่า อ่า เออ เราแบบเคยผ่านประสบการณ์มีความรักมาแล้วเทื่อหนึ่ง ถ้าเราสิเลือกไผจักคนเข้ามาในชีวิตก็อยากให้มันดีกว่าเก่า
โอ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเอามาแล้วเป็นภาระทางแนวคิดจิตใจเราก็บ่อยากเอามา
้
อืม
ถ้าเราสิมีอีกเทื่อก็อยากคิดว่ามันต้องดีกว่าเก่า
อืม
อืมต้องดีขึ้นกว่าเก่าต้องช่วยกันคิดเนาะ
อืมโดยๆๆๆแม่น
ต้องช่วยกัน ถ้าสมมุติว่า เออ แนวความคิดก็อยากให้ไปในทางเดียวกัน อยากให้ซัปพอร์ตกันทั้งเรื่องจิตใจหรือว่าหน้าที่เวียกงานก็เท่าที่ซัปพอร์ตกันได้
อืม แม่นอยู่
อืมโดยๆ
เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ เออ สู้มาด้วยตัวคนเดียวตลอด
ก็เลยอยากมีคนสู่ไปเนาะ
<laughs>
ก็เลยว่า
ถ้าเอามาแล้วค่อยบอกค่อยสอนหรือว่านั่นก็เมื่อยเป็นภาระคือเก่าเนาะ
แม่นอยู่
ต้องต่างคนต่างคิดเข้าใจกันเหตุการณ์งานสิ่งใดก็ต้องออกความคิดช่วยกันเนาะ
แม่น โดย
เพิ่นก็อยากได้แบบนี้เดี๋ยวเพิ่นถึงเปิดใจหาทั้งหนุ่มๆทั้งโลกกว้างเนาะ
แม่นอยู่ โดย
เพราะว่า เพิ่นกับทางน้ำบ้านเนี่ยมันหยังก็มันก็อาจจะมีอยู่แล้วคนมาสอบมาชมแต่ว่าหาก
แม่น
บางสิขึ้นปัญหากับเพิ่นเท่านั้นแต่ว่าสิเข้าได้บ่เข้าได้เนาะคนเฮาอยู่ไสกะ
<laughs> โดยๆ
โดย
นั่นแหละที่เปิดใจเป็นหยังผู้จบผู้งามคือเปิดใจแบบนี้เห็นเด้
เออ มัน
สาเหตุก็คือว่าเปิดใจนี่ก็เปิดโลกกว้างหรือว่าเปิดใจกว้างรับคนเข้ามาลองเบิ่งรู้จักคนหลายๆเนาะ
แม่น โลกกว้าง แม่นอยู่ โดย
โดย
อืมทางเปิดใจนี่ก็คือทางแม่เจ้านี่ก็ฮู้บ่
รู้
ฮู้เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะก็แล้ว
อืม
โดยเพิ่นก็บ่ว่าหยัง
แต่ลูก
ก็แล้วแต่ลูก มันสิทธิของลูก
อื
อืม
อยู่ที่ว่าถ้าลูกเฮ็ดแล้วสบายใจก็เพิ่นก็บ่ว่าหยัง
ม โอ้โดย
ว่าการโอ้การดมก็เฮาก็เคยมีประสบการณ์ก็คือเพิ่นบอกหั้นแหละเนาะก็ลองลมเบิ่งถ้าผู้ใดอัน
แม่นอยู่
ความคิดตรงกันก็สิได้เป็นแฟนกับเพิ่นเนาะถ้าความคิดบ่ตรงก็
โดย
บ่อยผ่าน <laughs>
<laughs>
นั่นแหละคือว่ามัน
อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแหละเนาะ
มารุ่นกันเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าหนุ่มพังใดสิได้มาคล้องใจเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
ถ้าผู้ใดรีบๆก็สิได้คล้องใจไวๆพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
แม่น ก็รีบก็ใจที่งดงามอีกเนาะ
อืมทางสาวโสดเฮาก็
ถึงจะรีบได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็แจ้งออกมาตักเตือนมาชัดเจนเลยเนาะ
เพิ่น แม่นอยู่
โดย
อืม
ก็คือว่า
ถ้าหนุ่มคนใดรู้ตัวดี <laughs> ก็คือสิ
<laughs>
เข้ามาไวๆได้เนาะ ถ้ารู้
โดย
รู้ตัวในแนวคิดเราว่า เออ น่าจะ เพิ่นน่าจะมักประมาณนี้นะ
ต้อง
เพิ่นน่าจะชอบ
ต้องเบิ่งความต้องเบิ่งคลิปให้จบนำเนาะว่าสาวโสดเฮามักสเปคแบบใดหรือว่าจังใดกะ
โดย แม่น
แม่น
เบิ่งคลิปให้จบจังสิฮู้ว่า
โดย
โดย
สาวโสดเฮามักแบบใดก็มาตามนั่นแหละเนาะ
สิได้เฮ็ดถูกเนาะ
เจ้าๆ
สิได้ถูกอกถูกใจเพิ่น
แม่นอยู่
อื
แม่นอยู่
ม
เพราะว่าได้เบิ่งคลิปจบก็สิได้รู้เด้อ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บอกอยู่ว่าบ่มักคนแบบใด มักคนแนวใดเนาะ
แม่น
อืมแม่นอยู่
ก็คือว่าตอนนี้ก็ขาดเคินหยังในครอบครัวตอนนี้นะที่ว่าตอนนี้เลยนะ
ถามว่าขากเขินหยังบ่ ครอบครัวก็ยอมรับว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างบ่มีคือคนอื่นเขา มีพื้นฐาน
โอ
อืม
ต้นทุนที่ว่าต่ำ
้ อื
อืมก็ขาดเคินอยู่เนาะเรื่องข้าว
ม
โดย
เรื่องน้ำซ้ำปลาเนาะ
ลักษณะ
แบบแบบมีแต่มายิ่งเป็นเสาหลักไปเนี่ยมันก็เสียงยากแน่เนาะ
โดย แม่น
แม่น
คือทางแม่เพิ่นก็คือว่าเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าเลี้ยงหลานเนาะ
แม่น โดย โดย
คนที่สองเจ้าก็สามปีคนแรกเจ้าได้ใช้คนน้อยเจ้านะ คนที่สองและสามปีเนาะคนใหญ่นี่ค่ะ
คนคนใหญ่หั้นหกปี
แม่น
คนที่สองหั้นสามปีปลาย
โอ้ สามปี
อืมกำลัง
เพิ่นได้เข้าโรงเรียนแล้วบ่เนาะ
โดย
กำลังเป็นผู้ชาย
คนที่สองหั้นอยู่อนุบาล
อืม
คนใหญ่หั้นแม่นขึ้น ป. สอง แล้ว
โอ
อื้ ม แบบไปเรียนอยู่เซโนบ่คือเรียนอยู่ในบ้านนี่
โดย
เรียนอยู่เซ
อืมเพราะว่า ต้องเสียค่าเทอมหลายเนาะ
โดย
ต้องเสียค่าเทอมทั้งสองคนเลยบ่
แม่น
อืม แบบเป็นไรขึ้นก็งอแงแบบว่ากินหอกกินนมแบบนี้ขึ้นก็กินหลายอยู่บ่ลูกกับแบบไรใช้จ่ายเรื่องการอยู่การกินนี่
อ่า ค่าใช้จ่ายเลาช่วงนี้ลดลงแหน่แล้ว เพราะว่า คนน้อย แต่ก่อนกินนมไฮคิว
โอ
อืม
ค่าใช้จ่ายห้นักสมควร
แม่นอยู่ไอคิวจะแพง
หมุนเลยแม่เนาะ
โดย
กว่า
กินนมไฮคิวเดือนหนึ่งก็สามหรือสี่แก๊ส
<chuckles> โอ
อืม
อ่าก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างหนักสมควร
้ แม่นอยู่
อืม บัดนี้ก็สิผ่อนเบาๆลง
ไอคิวมันจะแพงกว่า
เบาๆลงแม่ก็เลยพอได้มาอยู่บ้านกับลูกบัดนี้เนาะ
โดย แม่น
สิหาเวียกเฮ็ดงานทำใหม่บัดนี้เนาะ
อืม
โดย
แต่หากตอนนี้มีเป้าหมายยังว่าสิเฮ็ดหยังตอนนี้นะ
ระวัง
อยากเปิดร้านขายเสื้อผ้าเป็นของตัวเองแต่ก็
อื
หากสิเปิดล้วนๆนี่แต่ว่าคือจังใดคือว่ายัง
ม
ก็ยังเทื่อ เพราะว่ามันยังบ่พร้อมทั้งต้นทุนแล้วก็ทั้งร้านเราก็ยังบ่ทันมีเทื่อ
ทางห้าง
อ๋อก็ต้องใจเย็นๆกัน
แต่แบบมีความคิดแบบความฝันเอื้อยว่าอยากเฮ็ดนะเนาะ ก็คือสิ่งนี้เนาะ
แม่น
ความฝัน
ตรงนี้
โดย
แต่ว่าหากอัน เฮ็ดงานอยู่พุ่นก็หลายปีแล้วเมื่อยเองเธอก็กี่ฮอดลูกกี่ฮอดแม่เนาะเพิ่นก็เฒ่าเติบเลยเนาะ
ก็อยากอยากกลับมาอยู่บ้านตัวเอง
โอ
อื้ ม
โดย ๆๆเป็นความคิด
นั่นแหละเพื่อนพี่น้องเลยถ้าหนุ่มๆท่านใดสนใจ
แม่น
อยากมาสร้างครอบครัวกับเพิ่นหรือว่าอยากมาทำทุนธุรกิจอหย่างก็ได้เลยทางเพิ่นก็ถือว่าเฮียนจบนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
แม่น
จนจบวิชาชีพมาแล้วเนาะ
โดย
ทางหนุ่มๆก็คือสิถึกอกถึกใจหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าหนุ่มพังใดก็ได้ถ้า
แม่น
สิมาอยู่หรือว่าบ่มาอยู่ก็คุยกันอีกต่างหากเรื่องหนึง
แม่น
แม่น
รอรุ่นรอส้มกันตอนต่อไปว่าสิไปแบบไรกันเนาะ
โดย
โดย
มันขึ้นกับคนสองคนถ้าฮักกันแล้วหัวอันอยู่ไกลกับหัวใจอยู่ใกล้ก็ไปกันได้
มันก็มันก็บ่เป็นปัญหา
<laughs> บ่เป็นปัญหาเรื่องนี้เนาะ
<laughs> โดย
แม่น
ความไกลบ่เป็นปัญหาคะแนนใจอยู่ใกล้เห็นว่าเนาะ
โดยโดย
โดย
อืม
นั่นเด็กก็สิให้สาวโสดได้พักผ่อนทั้งทีมงานเขาก็สิถามหยังบ่
บ่ก็บ่มีอะเนาะ เพราะว่าก็ได้ถามเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วก็ฮู้เบิดแล้วสเปคอะไรแบบใดกันเนาะ
โดยโดย
โดย
อืม
พอน้องก็น่าได้ค่ะถามบ่
บ่ถามหรอกส่ำนี้แหละให้น้องเพิ่นพักผ่อนซะเนาะ
ก็มีแต่ให้ขึ้นพักผ่อนเนาะ โอกาสหน้าโอกาสในถ้าหนุ่มๆว่าท่านใดสนใจอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวเพิ่นหรือว่าอยากให้มาติดต่อให้แบบว่าเอออยากรู้จักกับเพิ่นเป็นการส่วนตัวหรือว่าจังใดก็
โดย
โดย
ติดต่อมาได้เนาะทางทีมงานเขาก็ทักเพจทักไลน์มาก็จะได้มาบอกเพิ่นให้ว่า
เจ้า เจ้า
แม่น
สนใจจับจองหัวใจเพิ่นก็จะได้บอกสาวโสดเขาให้เนาะ
โดย
โอกาสหน้าว่าน่าเจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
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 โดยสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
<laughs> ไม่ใช่สิบห้านาทีนี่
มีพี่น้องเอ้ยหลังจากที่โอ้ลมกับสาวกุกกี้ให้พี่น้องเอ้ยสาวแม่ฮ้างลูกสองวัยยี่สิบเจ็ดปีให้พี่น้องเอ้ยกะทางน้องเพิ่นก็มาเปิดใจหาคนคุยให้พี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องเพิ่นก็อยากทำธุรกิจที่วางไว้ให้พี่น้องเอ้ยก็อยากเปิดห้านขายเสื้อผ้าหรือว่าขายผ้าอะไรต่างๆแหละให้พี่น้องเอ้ยอยู่ในอ่าแคมป์บ้านของเจ้าของให้พี่น้องเอ้ยถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจเนาะอยากจะช่วยเหลือทั้งอยากจะอุดหนุน อยากจะอ่ามาอ่าสร้างความเข้าใจหรือว่าสร้างอ่าความเข้าใจกับน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็ติดต่อมาทางช่องพอโคน่าได้เนาะคิดอยากจะสร้างมาสร้างค้าขายนำกันเนาะก็ติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญหรือว่าสะพานหักให้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเลยจังใดก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี เด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมช่องพอโคน่ามาตลอดเนาะก็สำหรับคลิปนี้พอโคน่าเว้าบ่ม่วนบ่นวนหูเนาะก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี หลายๆเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี